การแต่งห้องอยากให้มันมีความหลากหลาย แล้วก็อยากให้ราคามันแบบตอบโจทย์แล้วก็ make sense ด้วย เพราะว่าถ้าเราแต่งห้องเองเราก็อยากที่จะคุมงบห้องได้ด้วยตัวเอง การแต่งห้องมันไม่มีข้อจำกัดแบบเราไม่ต้องแบบคุมโทนทุกอย่างก็ได้ แต่ว่าอาจจะเลือกอันนึงที่ชอบกับอีกอันนึงที่ชอบเหมือนกันแล้วลองมาวางคู่กันดู จะชอบให้มีแบบชั้นวางจุดหนึ่งบางทีแค่จัดชั้นวางหรือว่าย้ายของมาตั้งใหม่ มันก็ทำให้ห้องแบบมันโดดเด่นขึ้นมา ชอบมุมที่มีสีสันแบบมากกว่าหนึ่งสีขึ้นไปแบบลอง match กันดูว่าสีนี้มันเข้ากันไหมแบบนี้มันเข้ากันไหมอะไรเงี้ยจะได้ดูมีชีวิตชีวาขึ้น เวลาไปเลือกซื้อของที่หนึ่งค่ะ ก็จะแบบอยากได้ที่ที่แบบมีของแบบให้เลือกค่อนข้างหลากหลาย มีความหลากหลายของสีของ material อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ราคามีให้เลือกตั้งแต่แบบงบน้อยไปจนถึงแบบงบไม่จำกัด ซึ่งจูนก็คิดว่าฟังก์ชันที่จูนต้องการก็มีครบจบได้ที่ดูโฮมค่ะ ถ้าใครชอบห้องตัวอย่างที่จูนแต่งนะคะ ก็มาเดินเที่ยวเล่นดูได้ที่ดูโฮมนะคะ เพราะว่ามีครบจบทุกอย่างจริงๆค่ะ